Olive olive ผ่าไปนี่หน่อยหนึ่งเนาะโอ้เห็นบ่ ดกดกพี่น้องติ๊กงามหลายนะคะ งามหลายนะคะ ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าที่เขาเห็ดน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่ก็มีแต่ งวดที่แล้วมายังบ่มีหน่วยเนาะค่ะเนาะงวดนี้มา ลูกเต็มเลยเพื่อนๆนะเห็นไหมเขาปลูกดูสวยงามแต่มัน เป็นพืชที่กินได้นะคะเห็นว่าอากาศดีดีได้พี่น้อง อากาศดีๆนะคะ นี่แหละต้นมะกอกเสียงแห้งนะจ้าทุกคนเนาะ ทางข้างก็เป็นถนนนะคะ ถนน นะคะ ลูกก็สวยนะคะมะกอกธรรมชาตินะคะพี่น้องเห็นบ่น้ำก็ยังหยดอยู่นะคะน้ำมันมะกอกบ้านเรานะคะ เห็นบ่เพื่อนเนาะ เออพามาดูมาชมนะคะ เออต้นหญ้าเขาบ่ตัดพี่น้องเขาประดับประดาบ้านเสียงแห้งนะจ้าทุกคนเนาะ ทางข้างก็เป็นถนนนะคะ ถนน นะคะลูกก็สวยนะคะมะกอกธรรมชาตินะคะพี่น้องเห็นบ่น้ำก็ยังหยดอยู่ น้ำน้ำกำลังหยดหยดนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมมาแล้วขนมของเพิ่นนะ คันแม่นบ้านเขาก็จะตอนตัดออกนะคะพี่น้องนะต้นมันแก่แล้วนะคะ ตัดออกไม่ให้มันแย่งอาหารกันเนาะ Olive olive ผ่าไปนี่หน่อยหนึ่งเนาะโอ้เห็นบ่ ดกดกพี่น้องติ๊กเสียงแห้งนะจ้าทุกคนเนาะ ทางข้างก็เป็นถนนนะคะ ถนน นะคะ ลูกก็สวยนะคะมะกอกธรรมชาตินะคะพี่น้องเห็นบ่น้ำก็ยังหยดอยู่มาแล้วขนมของเพิ่นนะ คันแม่นบ้านเขาก็จะตอนตัดออกนะคะพี่น้องนะต้นมันแก่แล้วนะคะ ตัดออกไม่ให้มันแย่งอาหารกันเนาะชมคลิปนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณมากมายบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าสวยๆนะคะชมคลิปนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณมากมายบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าสวยๆนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะบ๊ายบายจ้า ปล่อยเปล่าตลอดนะคะ มะกอกนะคะสวยงามนะคะ เยอะมากนะคะทุกคนอืม ธรรมชาติเขาปลูกชมนะคะเนาะมีลูกเขียวนะคะลูกดำจะไม่ค่อยเห็นนะคะนะ ลูกดำจะวิตามินเยอะกว่านะคะเนาะ อันนี้แขนงของเพิ่นนะคะแตกออกนี้นะคะเพื่อนๆ เออ Olive olive ผ่าไปนี่หน่อยหนึ่งเนาะโอ้เห็นบ่ ดกดกพี่น้องติ๊กเสียงแห้งนะจ้าทุกคนเนาะ ทางข้างก็เป็นถนนนะคะ ถนน นะคะ ลูกก็สวยนะคะมะกอกธรรมชาตินะคะพี่น้องเห็นบ่น้ำก็ยังหยดอยู่มาแล้วขนมของเพิ่นนะ คันแม่นบ้านเขาก็จะตอนตัดออกนะคะพี่น้องนะต้นมันแก่แล้วนะคะ ตัดออกไม่ให้มันแย่งอาหารกันเนาะปล่อยเปล่าตลอดนะคะ มะกอกนะคะสวยงามนะคะ เยอะมากนะคะทุกคนอืม ธรรมชาติเขาปลูกชมนะคะเนาะอยากให้ดูนะคะ มะกอกนะคะ ธรรมชาติเลยค่ะเพื่อนนะคะ เห็นไหมคะ มะกอกมะกอกที่เขาทำมันน้ำมันมะกอกนะ ที่นี่เขาเรียก น้ำน้ำกำลังหยดหยดนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมเห็นไหมน้ำหยดนะน้ำหยดอยู่เลยนะคะอยู่ลูกมะกอก เมื่อเช้าว่าจะถ่ายลูกมะนาวนะคะ ก็พ่อใหญ่บอกว่ารีบไปรีบไปโอ้ยพ่อใหญ่ที่เขาเห็ดน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่ก็มีแต่ งวดที่แล้วมายังบ่มีหน่วยเนาะค่ะเนาะงวดนี้มา ลูกเต็มเลยเพื่อนๆนะ มาแล้วขนมของเพิ่นนะ ทำเนียนบ้านเขาก็จะตอนตัดออกนะคะพี่น้องนะต้นมันแก่แล้วนะคะ ตัดออกไม่ให้มันแย่งอาหารกันเนาะมาแล้วขนมของเพิ่นนะ ทำเนียนบ้านเขาก็จะตอนตัดออกนะคะพี่น้องนะต้นมันแก่แล้วนะคะ ตัดออกไม่ให้มันแย่งอาหารกันเนาะนี่เป็นหน้าที่นะคะเนาะ ประดับต้นหญ้านะคะทุกคนนะไม่มีเขาก็หามาปลูกนะคะเพื่อนๆเนาะ อากาศดีดีๆลมเย็นเย็นสบายนะคะหลังจากฝนงามหลายนะคะ งามหลายนะคะ ตอนนี้ก็สิบโมงความคลิปนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณมากมายบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าสวยๆนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะบ๊ายบายจ้า ที่เขาเห็ดน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่ก็มีแต่ งวดที่แล้วมายังบ่มีหน่วยเนาะค่ะเนาะงวดนี้มา ลูกเต็มเลยเพื่อนๆนะทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะบ๊ายบายจ้า เสียงแห้งนะจ้าทุกคนเนาะ ทางข้างก็เป็นถนนนะคะ ถนน นะคะลูกก็สวยนะคะมะกอกธรรมชาตินะคะที่เราเห็นบ่อน้ำก็ยังหยดอยู่แต่อยู่นี่เขาไม่นี่เลยนะคะ ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะประเทศฝรั่งเศสนะคะเนาะ นะคะ เนาะลม ลมลมก็จะประมาณงามหลายนะคะ งามหลายนะคะ ตอนนี้ก็สิบโมงก็ olive olive นะคะ ผ่าไปนี่หน่อยหนึ่งเนาะโอ้เห็นบ่ ดกดกพี่น้องที่เขาเห็ดน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่ก็มีแต่ งวดที่แล้วมายังบ่มีหน่วยเนาะค่ะเนาะงวดนี้มา ลูกเต็มเลยเพื่อนๆนะ พาพ่อใหญ่มาธุระทุกคนนี่ดีรถเพิ่นรถมือสองมือสาม เอามากงทนนะจ๊ะนะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งมะกอกมะกอก เป็นจะให้ดูนะคะ มะกอกนะคะ ธรรมชาติเลยค่ะเพื่อนนะคะ เห็นไหมคะ มะกอกมะกอกที่เขาทำมันน้ำมันมะกอกนะ ที่นี่เขาเรียกนี้นะคะเพื่อนๆ อืม นะคะ พอ น้ำน้ำกำลังหยดหยดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกินจังมาทันใดนะคะยังไม่สุกนะคะเป็นทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆเขาไม่ได้รดน้ำให้เพื่อนแต่อยู่นี่เขาไม่นี่เลยนะคะ ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะประเทศฝรั่งเศสนะคะเนาะ นะคะ เนาะลม ลมลมก็จะประมาณกว่านะคะเนาะอ่า ใกล้จะสิบเอ็ดโมงนะคะเนาะ เห็นบ่ มะกอกก็แบบนี้แหละค่ะยังไม่โตเต็มที่นะคะเพื่อนๆเนาะ บางทีก็มีลูกดำบางทีก็แบบนะเขาปลูกดูสวยงามแต่มัน เป็นพืชที่กินได้นะคะเห็นว่าอากาศดีดีได้พี่น้อง อากาศดีๆนะคะ นี่แหละต้นมะกอกให้ดูนะคะ มะกอกนะคะ ธรรมชาติเลยค่ะเพื่อนนะคะ เห็นไหมคะ มะกอกมะกอกที่เขาทำมันน้ำมันมะกอกนะ ที่นี่เขาเรียกกอกนะคะน้ำมันมะกอกบ้านเรานะคะ เห็นไหมเพื่อนเนาะ เออพามาดูมาชมนะคะ เออต้นหญ้าเขาบ่ตัดพี่น้องเขาประดับประดาบ้านมันนะเขาปลูกดูสวยงามแต่มัน เป็นพืชที่กินได้นะคะเห็นว่าอากาศดีดีได้พี่น้อง อากาศดีๆนะคะ นี่แหละต้นมะกอกเสียงแห้งนะจ้าทุกคนเนาะ ทางข้างก็เป็นถนนนะคะ ถนน นะคะลูกก็สวยนะคะมะกอกธรรมชาตินะคะพี่น้องเห็นบ่น้ำก็ยังหยดอยู่เลยเห็นบ่น้ำหยดนะน้ำหยดอยู่เลยนะคะอยู่ลูกมะกอก เมื่อเช้าว่าจะถ่ายลูกมะนาวนะคะ ก็พ่อใหญ่บอกว่ารีบไปรีบไปโอ้ยพ่อใหญ่มีลูกเขียวนะคะลูกดำจะไม่ค่อยเห็นนะคะนะ ลูกดำจะวิตามินเยอะกว่านะคะนะ อันนี้แขนงของเพิ่นนะคะแตกออกพาพ่อใหญ่มาธุระทุกคนนี่ดีรถเพิ่นรถมือสองมือสาม เอามากงทุนนะจ๊ะนะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งมะกอกมะกอก เป็นแต่อยู่นี่เขาไม่นี่เลยนะคะ ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะประเทศฝรั่งเศสนะคะเนาะ นะคะ เนาะลม ลมลมก็จะประมาณพาพ่อใหญ่มาธุระทุกคนนี่ดีรถเพิ่นรถมือสองมือสาม เอามากงทุนนะจ๊ะนะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งมะกอกมะกอก เป็นมีลูกเขียวนะคะลูกดำจะไม่ค่อยเห็นนะคะนะ ลูกดำจะวิตามินเยอะกว่านะคะนะ อันนี้แขนงของเพิ่นนะคะแตกออกมีลูกเขียวนะคะลูกดำจะไม่ค่อยเห็นนะคะนะ ลูกดำจะวิตามินเยอะกว่านะคะนะ อันนี้แขนงของเพิ่นนะคะแตกออกกินจังมาทันใดนะคะยังไม่สุกนะคะเป็นทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆเขาไม่ได้รดน้ำให้เพื่อนทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะบ๊ายบายจ้า นะเขาปลูกดูสวยงามแต่มัน เป็นพืชที่กินได้นะคะเห็นว่าอากาศดีดีได้พี่น้อง อากาศดีๆนะคะ นี่แหละต้นมะกอกทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะ บ๊ายบายจ้า นะเขาปลูกดูสวยงามแต่มันเป็นพืชที่กินได้นะคะ เห็นว่าอากาศดีดีได้พี่น้อง อากาศดีๆนะคะ นี่แหละต้นมะกอกเห็นไหมน้ำหยดนะน้ำหยดอยู่เลยนะคะ อยู่ลูกมะกอก เมื่อเช้าว่าจะถ่ายลูกมะนาวนะคะ ก็พ่อใหญ่บอกว่ารีบไปรีบไปโอ้ยพ่อใหญ่ น้ำน้ำกำลังหยดหยดนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมใหญ่ชวนไปนั่งทางไหนจ้ะ แต่ว่าขอหนึ่งคลิปก่อนนะคะ เพื่อได้ส่งงานนะคะ ได้ส่งงานคลิปหนึ่งก็ยังดีนะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยด้วยค่ะเสียงเห็ดงามหลายนะคะ งามหลายนะคะ ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแต่อยู่นี่เขาไม่นี่เลยนะคะ ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ประเทศฝรั่งเศสนะคะเนาะ นะคะ